In seven hundred meters.
โอเคเดี๋ยวทุกคนที่เฮาขี่รถผ่านมานี่นี่จะให้ทุกคนเบิ่งนี่เนาะจะเป็น
In eight hundred meters.
มีคาสิโนเนาะข้างนั้นในนะข่อยมาอยู่มื้อทำอิฐเนาะแต่ข่อยบ่ได้ลิ้นดอกเนาะแต่ว่าเข้าไปเบิ่งบรรยากาศซื่อๆทางด้านในเนาะเดี๋ยวตอนนี้ขอจะพาทุกคนไปอีกสถานที่แห่งหนึ่งเขาเอิ้นว่า Venice เนาะอยู่ที่ Philippines หรือว่ามะนิลานี่เนาะค่อนข้างจะไกลนิดหนึ่งก็ประมาณอีก สามสิบกว่านาทีนี่แหละขี่รถไปเนาะโอเคเลี้ยวไปเบิ่งนำกันว่าอยู่สถานที่ดังกล่าวเนี่ยสิเป็นจั่งใดเนาะมันสิงามแบบในรูปบ่โอเค รถติดหลายเนาะการสัญจรอยู่มะนิลานี่ข้อยหาก็มาเป็นครั้งทำอิฐแต่ข้อยก็เลยเห็นถึงการสัญจรค่อนข้างจะติดขัดเนาะโดยเฉพาะวันอ่าจันทร์หาวันศุกร์นี่อ่ารถจะติดหลายเนาะเพราะว่าเป็นวันเฮ็ดเวียกเนาะโอเค thank you so much <laughs> โอเค ทุกคนหลังจากข้อยขี่รถมาประมาณ สามสิบ สี่สิบกว่านาทีเนาะข้อยก็มาฮอดอยู่ที่ บี จี ซี เฮิร์นคือ Venice ข้อยก็พูดว่าอยู่ไสเดี๋ยวข้อย search เบิ่งข้อมูลนี้ก่อนแล้วจั่งใดจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าอ่ามันอยู่ไสเนาะโอเค ทุกคนเดี๋ยวข้อยย่างกายมานี่เนาะนี่เด้อเนาะเขาจะเห็น background ทางหลัง จะเป็นตึกที่สวยงามเลยเนาะเป็นรูปทรงแบบสไตล์แบบยุโรปอ่าเป็นเอ่อ Venice Grand อ่า Canal Hall เนาะนี่เนาะกับสถานที่ที่ข้อยจะมาพาทุกคนเข้าไปเบิ่งทางด้านในเนาะข้อยอยากให้ทุกคนเห็นอ่าวิวทางหลังนี่เนาะสวยงามหลายเป็นตึกอาคารที่ออกแบบแบบยุโรปโอเค ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ข้อยก็ย่างเข้ามาทางด้านในเลยเนาะสิพาทุกคนมาเบิ่ง Venice แห่ง Philippines เห็นบ่มีคนพายเรือพร้อมให้สไตล์แบบอยู่ที่อ่า Venice เนาะเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราอยากลงไปขี่เรือก็ได้เนาะก็น่าจะจ่ายเพิ่มให้เขาฮัลโหลนี่เนาะเดี๋ยวข้อยสิพาทุกคนย่างอ้อมๆสถานที่ดังกล่าวนี่แหละเนาะแล้วก็จะถ่ายให้เห็นบางมุมโอเค ตอนนี้เบิ่งภาพบรรยากาศรวมๆกันก่อนเนาะโอเค ทุกคนจะได้ก็ได้มาถึงที่สถานที่แล้วเนาะอ่า Venice เนาะมันจะมีเขาเอิ้นว่าล่องเรือขี่เรือนี่นะเนาะอ่าถ้าเราอยากขี่เราต้องจ่ายเนาะประมาณอ่าต่อคนหนึ่งนี่แม่นสามร้อยเปโซเนาะก็ถือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะต่อคนเนาะแต่ต้องขี่สี่คนเนาะ maximum เขาจะถ้าว่าบ่ถึงสี่คนก็ต้องได้ท่าหรือว่าถ้าว่าเราอยากจ่าย private ส่วนตัวก็ถือประมาณหกร้อย หกร้อยเปโซต่อคนเนาะก็ประมาณสามร้อยบาทเนาะแต่ว่าบังเอิญเนาะข้อยไปพบกับอีกผู้หนึ่งเนาะเรามาจากอ่า อเมริกาเนาะมาจากรัฐชิคาโกนี่แหละเนาะก็ได้ร่วมกับเราหน่อยหนึง <laughs> เราบอกเราก็ชวนขึ้นขึ้นเรือไปหลิ้นเนาะนี่เพราะว่าเราเราจ่ายให้เราว่าโอเค ไปหลิ้นเพราะว่าเรามาคนเดียวคือกันเนาะก็ถือว่าโชคดีไปแน่แล้วก็ก็เกรงใจเราเนี่ยเนาะรู้สึกเกรงใจอยู่นี่เพราะว่าเราเราซื้อนี่เราจ่ายเป็นเป็นพันสองร้อยเลยเนาะหมายความว่าสองคนนะขึ้นเรือจักหน่อยรอถ่าขึ้นเรือเนาะอ่าพอดีเลยข้อยก็สิได้ถ่ายรูปบรรยากาศอ่าถ่ายวิดีโอบรรยากาศในการขี่เรืออยู่ที่นี่แหละคลอง Venice นี่นะให้ทุกคนได้เบิ่งเลยเนาะมันเป็นจังไดเนาะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย โอเคแล้วสิให้ทุกคนเบิ่งบรรยากาศอยู่ข้างเบื้องกองขามเนาะว่าสิเป็นจังไดเอ๊ะทุกคนก็บ่ต่างหยังกันดอกเนาะมันก็จะเป็นแบบคลองเขาเฮ็ดจำลองเนาะคนสามารถขึ้นไปอยู่ชั้นเทิงเนาะแล้วก็ถ่ายรูปลงมาได้เนาะงามดีเนาะแล้วข้อยจะสิขึ้นไปทางลานเทิงเนาะทุกคนเพราะว่าข้อยเลยปีนะไปขึ้นเรือกันเลย โอเค ทุกคนเดี๋ยวนี้เฮาได้ขี่เรือออกมาแล้วเนาะนี่แหละ อันนี้แม่นนักฝีพายเฮาเนาะที่พาพายเรือมื้อนี้เขาจะขี่อ้อมไปเรื่อยเนาะอ้อมอ้อมหอบไปตามนี่แหละโอเคน้ำก็บ่ได้เลิกไปได้ทุกคนนี่กะโลเนาะก็ปูพื้นอย่างดี แต่น้ำมันจะเป็นคล้ายๆสีออกแบบน้ำทะเล อันนี้ผู้ที่เราส่วนขึ้นมาเรือนี่เนาะเรา
Mother friend, doi.
<laughs>
Mother friend.
เอ่อเราบอกว่านี่มันหมู่ข่อยหมู่ข่อยหาก็รู้จักกันอยู่นี่แหละทุกคนที่ข่อยบอกให้ฟังนี่เนาะเราเลยอ่าส่วนขึ้นมาเฮือนแล้วก็นี่นั่งเบิ่งชมวิวอยู่ Venice ไปนำกันเลยเนาะโอเค เห็นว่าทุกคนทางนั้นเทิงจะเป็นดอกไฟเนาะเพราะมันเป็นขัวขามอยู่บ่นี่เนาะอู้บรรยากาศสุดยอดทุกคนอยู่ทางด้านข้างก็จะมีร้านอาหารต่างๆ เขาก็จะมาแวะกินข้าวกันเนาะเห็นบ่เดี๋ยวทางด้านลุ่มนี่ก็จะเป็นให้คนขี่เรือนี่แหละล่อง อีกที่หนึ่งเนาะถ้าผู้ใดอยากขึ้นมาขี่นี่คนหนึ่งสามร้อยเปโซประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะแต่ว่าถ้าหากว่าอยากขี่เป็น private คือข่อยสองคนจังซี่เนี่ยเขาจะเพิ่มเป็นคนหนึ่งหกร้อยเนาะรวมกันแล้วก็เป็นพันสองร้อยเปโซเนาะโอเค อันนี้แม่นสำหรับขี่เรือเนาะบรรยากาศดีเนาะทุกคนอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะบรรยากาศในว่าข้างหลัง นี่เนาะฝีพายเฮาข้างหลังเลย ซึ่งมันจะใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีในการขี่อ้อมๆนี่นะทุกคนอยากให้ทุกคนเบิ่งวิวบรรยากาศ <laughs> อืม
Cantare
โอ้
oh,
อืม
nel blu dipinto di blu, felice stare lassù, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù.
โอเค แล้วประมาณสิบห้านาทีเฮาก็มาฮอดจุดที่เฮาขึ้นเรือแล้วทุกคน เดี๋ยวจะเลยออกไปแล้วเนาะ
Merry Christmas!
โอเค Oh, wow, it's very nice. Hey, okay, nice to see you here. Huh? Okay.
God be with
Okay, thank you. So we meet again.
โอเค แล้วข่อยส่งเราขึ้นรถแล้วเนาะ แล้วข่อยสิเข้าไปทางด้านในขึ้นเด้อทุกคนเนาะเพราะว่าข่อยอยากไปถ่ายรูปอีกบรรยากาศอีกทีหนึงก่อนข่อยสิเดินทางออกไปสนามบินเนาะ โอเค ทุกคนข่อยก็น่าจะปิดคลิปสำหรับมื้อนี้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าข่อยต้องได้ออกไปสนามบินเนาะจักหน่อยเนาะข่อยต้องบินไปไต้หวันต่อดังนั้นเดี๋ยวอยากจะปิดกล้องอ่าสำหรับมื้อนี้เพียงเท่านี้ก่อน แต่อย่างไรก็ตามเนาะการเดินทางข่อยก็ยังบ่ทันสิ้นสุดเนาะข่อยยังจะเดินทางไปต่ออยู่ไต้หวันอีกเนาะแล้วก็สิไปเที่ยวอยู่ตัวเมืองไทเปอะหลังจากนั้นข่อยจังบินไกลอ่าไปกรุงเทพเนาะแบงคอก แล้วจังสิบินกลับลาวเนาะโอเค ข่อยก็สิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้มีแต่ว่าขอให้ทุกคนเนาะอย่าลืมกด Subscribe ติดตามอ่าช่อง YouTube ของข่อยเรือ Trip I Go เนาะแล้วก็พบกันในคลิปต่อไปกันเลยอยู่ที่ไทเปหรือไต้หวันเนาะโอเค พบกันใหม่ในคลิปต่อไป